Yoksa da kar su.
หิมะกำลังตกเลย Kar yağıyor.
Kar yağar, su olur.
Kar yağar su.
Su olur.
Su.
Aşağı iner iner birikir.
อ๋อ
Biz de içeriz. Ekin bitkilere. Hı.
หิมะตกเป็นปุยฝ้ายเลย ไม่ได้ไลฟ์หลายวันเด้อ ถูกยึดโทรศัพท์ ชีวิต Janya น่าสงสาร ตะลุโตนแท้ ตะลุโตนแท้ ปุยฝ้ายเกล็ดใหญ่ๆ เกล็ดใหญ่ๆ แนวนอนคือเก็บภาพได้หมดนะ สวย สวยสวย ใครน้องเข้ามาเมื่อกี้น้องนิก้ามา อ๋อเพื่อน <laughs> <laughs> ถูกยึดหมดทุกอย่าง เหมือนถูกยึดบ้านเลยเนาะ <laughs> ไลฟ์แนวลองไลฟ์แนวนอนเราลองไลฟ์แนวนอน <laughs> ขอบใจจ้า อะไร FC ก็ถูกยึดหมด <laughs> โอ้ยเหี้ยมันจะคว่ำ นั่นแหละเขาเก็บหมดทุกอย่าง เราก็จะไลฟ์สัก5 นาที10 นาทีแค่นี้พอแล้ว <laughs> กินกาแฟเพิ่งเสร็จ หรือไม่ก็ สักครึ่งชั่วโมง ไลฟ์สะสมเพื่อนๆเขาจบกันหมดแล้วเหลือเรา <laughs> น้องหลอดก็จบแล้ว น้องนิก้าลืมกดไลค์เปล่าอ่ะ